โอ้ โอ้ เด็กน้อยหิวข้าว ตื่นขึ้นมาหิวข้าว เป็นยัง
ข้าวพะแนง
ข้าวพะแนงอร่อยอยู่เด้อันนี้
ชอบเลย
เอา คือเห็นซื้อมะม่วงอยู่เมื่อกี้
เอาเอาไปอีกไง
โอ้ มะม่วงเซเว่นแสบคอมันบ่
ไอติมกับไฮก่อนเดียว
ฮะ
ไอติมกับไฮก่อนเดียว
<laughs>
กินยังได้ให้คุ้ม
ไปก่อนเดียว จักบาทไปเลย
เอาบอกให้เอาก็บ่เอาได้
เอาอย่าง
ใต้ห่านผมมีหอดคนพี่น้องเอาหมูไปใส่
บัตรก่อนนะครับบัตรแล้วก็ค่อยมา
พี่น้องตอนนี้ทุ่มเก้านาทีครับผมหอดงานแล้วเด้อนี่ คนของคนอย่างลงรถพี่น้องของกับพ่อหลายปานใดดอกพี่น้อง
ว่าจะลา
ว่าจะลาแต่ว่าไม่ลาหรอก
ลาเดียวใจ
ลาเดียวที่จริงใจคือ
ลาออก
ลาออกแต่ว่าเราไม่ลาหรอกเราทำงาน นี่แหละพี่น้องคนของครับ นี่แหละพี่น้องต้องรถบัสเท่ากับประมาณนี้นะครับผม
แอนตกรถ
ฮะ ได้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  พี่น้องมื้อนี้มีพี่แอนตกรถนะวันนี้นะ
แล้วมึงจะอยู่ในปั๊ม
เอาคือคือได้มากคนละขั้นบัดนี้ นี่แหม่ คือได้คือได้มากคนละขั้น เออไม่ยังเกาะตีน นี่แหม่คุณนี่แหม่ เอาพี่แอนทำไมพี่แอนทำไมลงรถไวกว่าเพื่อน
ฉันไปขี้
เออ
ฉันไปขี้อยู่ปั๊มมันทุ่มแล้วพอฉันออกมาก็มีมีอะไรเลยมีแต่ความว่างเปล่าแล้วก็เลยมากับรถคอนวอย
สรุปว่ารถหนี
เลยมารถคอนวอย
วันนี้พี่แอนตกรถนะครับผมหอดงานเลยพี่น้อง พอจะมาหอดงานครับผม ขนของ ยังไง รถจะกลับเอาพี่น้อง พอจะหอดงานเพิ่งถึงเหรอเพิ่งถึง เพิ่งมาถึงเพราะว่าเราขับแบบชิวๆไง นี่พี่น้องหอดล้างหาดนะครับผมเลย ด้านหลังมาที่บุ้ยพื้นที่กว้างมากห้องน้ำเยอะมาก ห้องน้ำหลายแห่งพี่น้อง เราจะมาหอดนะครับผม อีโอ๊ต นี่บรรยากาศอุ้ยห้องน้ำเยอะมาก ห้องน้ำหลายห้องแห่งพี่น้อง พอจะหอดงานพี่น้อง นี่ครับผม
โอ้ โอ้ เด็กน้อยหิวข้าว ตื่นขึ้นมาหิวข้าว เป็นยัง
ข้าวพะแนง
ข้าวพะแนงอร่อยอยู่เด้ออันนี้
อร่อยมากชอบเลย
เอา คือเห็นซื้อมะม่วงอยู่เมื่อกี้
เอาเอาไปอีกไง
โอ้ มะม่วงเซเว่นแซ่บกว่าแม่นบ่
ไอติมก็ให้ก่อนเดียว
ฮะ
ไอติมก็ให้ก่อนเดียว
<laughs>
กินยังได้ให้คุ้ม
ไปก่อนเดียว จักบาทไปเลย
เอาเขาบอกให้เอาก็บ่เอาได้
เอายัง